ร่วมย้อนรอยประวัติศาสตร์ สกรเมืองสระแก้วจัดโครงการพัฒนาผู้เรียน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองสระแก้ว นำโดยนางอาภรณ์เลิศกิจคุณานนท์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร จัดโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทยขึ้น ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองสระแก้ว โดยมีนายจักริดธนนพรัตน์ นายอำเภอเมืองสระแก้วให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี และมีหัวหน้าส่วนราชการมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการ การจัดโครงการในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายธวัชชัยชำนิและคณะเป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ โครงการกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อ เสริมสร้างองค์ความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ปลูกฝังจิตสำนึกแห่งความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และตระหนักถึงคุณค่าของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และการเป็นพลเมืองที่ดี โดยน้อมนำหลักคำสอน และพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทย มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ตลอดกิจกรรมผู้เข้าร่วมได้เรียนรู้ และทำความเข้าใจถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์ไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้ตระหนักถึงความเสียสละ และพระมหากรุณาธิคุณ อันยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ไทย ทุกพระองค์ที่ทรงปกป้อง และพัฒนาประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่อง การจัดโครงการในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสกรระดับอำเภอเมืองสระแก้ว ที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมือง ที่มีคุณภาพมีความรู้ความเข้าใจในรากเหง้าของตนเอง และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
เรื่องยืนยันนะครับพร้อมกันแหละให้เกียรติกันเลย หนึ่ง พัฒนาก่อนเราถ่ายภาพก่อนแล้วจะพูดให้เรื่องเสียงคนเรื่องนะและสุนทรภู่นี่เป็นเรื่องของความบ้าประชาชนที่ของบ้านเลยอ่ะพระองค์ท่านให้จากพระองค์ท่านนะครับโครงการจิตอาสา
ของความเป็นไทย
ขอบคุณนะ กรุงสุโขทัย
สุโขทัยใช้ระบบการปกครองแบบพ่อปกครอง การสิ้นสุดของอาณาจักรสุโขทัยนี้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างนคร